มาแล้วครับ ขบวน 147 นะครับผม ตอนนี้ตามเวลานะครับผมกำลังจะผ่านเครื่องกั้นบ้านเดื่อนะครับผม ตอนนี้4โมง1นาทีนะครับผม4โมง2นาทีแล้วนะครับผม ตอนนี้ ไปมาแล้วนะครับผม วันนี้จะได้อัสตอมหมายเลขอะไรก็ต้องดูก่อนนะครับผม มานู่นแล้วนะครับผม แต่ดูเหมือน 4150 นะครับผม เพราะว่าเหมือนทำสีใหม่นะครับผม น่าจะเป็น 4150 นะครับผม ยังไม่รู้ครับแต่ต้องดู มาแล้ว ไปแล้วครับขบวน 147 นะครับผม วันนี้ได้ 4150 นะครับผม กลับมาใช้หัวขาประจำแล้วนะครับผม เจอคลิปหน้านะครับผม